สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของทีม PETTO Happy You Healthy Paw จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง PETTO คือแพลตฟอร์มให้บริการอาบน้ำตัดขนสุนัขที่เป็น Service at Home ที่ใส่ใจถึง Mental Health เป็นหลักสำคัญ โดยเป็นตัวกลางการติดต่อระหว่างลูกค้าและช่างอาบน้ำตัดขน ซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักของเราคือคนเลี้ยงสุนัขในเมืองที่อยู่ในวัย Millennial มีรายได้ปานกลางขึ้นไป เป็นคนที่เลี้ยงและรักในสุนัข และให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการเวลา ซึ่งอันนี้ก็รวมไปถึงคนที่ชอบทำกิจกรรม at home อีกด้วย ด้วยบริการของเราแม้ผู้ใช้งานจะอยู่ที่บ้าน แต่สุนัขของคุณก็จะได้รับความสะอาดอย่างหมดจด ผ่านการใช้งานเพียงแค่ สาม ขั้นตอนเพียงเท่านั้น ก็คือ Search Book และ Chill เพียงเท่านี้ก็สามารถลดเวลาในทุกขั้นตอนของผู้เลี้ยงได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง ช่างที่เราคัดสรรมาเป็นช่างที่มีประสบการณ์ มีใบประกอบวิชาชีพ และใส่ใจถึง mental health ของสุนัขในทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การ ice breaking grooming และ after service อีกทั้งยังเป็นการบริการที่สุนัขได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นชิน สุนัขจะได้รับการบริการที่ครบถ้วน โดยไม่ต้องออกจากบ้านเลย ทำให้มั่นใจได้ว่าจะสามารถป้องกันความเครียดที่เกิดขึ้นของสุนัข จากการพาไปอาบน้ำตัดขนในสถานที่ที่ไม่คุ้นชิน และต้องเจอกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้อย่างแน่นอน ปัจจุบันพวกเรา PETTO ได้เปิดบริการจริงแล้วผ่านเพจ Facebook ในนามของ แอบบี้ ดอท ที เอช เพื่อทดสอบตลาดและพัฒนาการบริการ สามารถจองบริการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโดยการ direct message เข้ามาในเพจ Facebook ได้เลย ขอบคุณครับ